มาดูว่าจะรักษาฟอร์มตัวเองได้ดีขนาดไหนนะมาแล้วมาอยู่ที่เนี่ยคัตนารวยใส่ขวาจังหวะนี้โอ้โห แม่ยังตามไปเกมมาก่อนนะเคลียร์ออกข้างไปก่อนสำหรับทีมบุรีรัมย์
เอาไปครับ
เอา ไปดูในเกมมาต่อ
เอาแล้วก็มาเข้าไปกันไป go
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 Here we go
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 Go Go
Go Go
Go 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 Go
Go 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 Go.
เอาแล้วบุรีรัมย์มาอู้ชิงความได้เปรียบไปก่อนเลยนะบังเซม
เอาแล้วก็มา
แม่หัวเหลืองๆนี่นะเดี๋ยวรอสักครู่หัวเหลืองๆนี่แม่เป็นใครเอ่ยนะเดี๋ยวรอ
โอ้โห หัวเขียวเปล่าเมื่อกี้
ลองดูนะ
เอาละจังหวะนี้ครับยกข้าไม้หนึ่งทีไปต่อหนึ่งครั้งไปละหวยไประวาเป็นทางด้านยกทียัดเข้าไม้หนึ่งทีมาดีนี่แหละครับหัวเหลืองๆเป็นทางด้านไหนวะยกมา go
Go go
go go
go
go
โอ้ยเอาแล้วบังเซมนะโอ้ตามตีเสมอเร็วเลยทีเดียวสำหรับขอนแก่นนะโอ้โหเดี๋ยวดูนะหัวสีอะไรนะบังเซมนี่ฮะน่าจะเป็นการแอสซิสของโลกทีและเข้าไปที่ณัฐพงษ์ฮะ
ใช่ไหม
ใช่ฮะน่าจะจำไม่ผิดลูกอ่อน นึกไม่ออกว่ะ
แล้วก็มาเล่นซะเช้าเลย
งงเลยเอาแล้วมาดูจังหวะนี้
เนี่ย
โอ้โห
ยังบ่ได้ แล้วก็แม่จังหวะนี้คอร์สเข้าไปหนึ่งทีโอ้ยพับออกหลังไปจังหวะนี้แล้วก็
หมดเวลาครึ่งแรกไปเลยฮะโอ้
แล้วจังหวะนี้ครับเลยว่าไงเป็นด้านนี้แล้วครับนายเอ๋ยนายน้อยเอาบอลกลับมาได้ไปละเว้ยไประวังขอนแก่นยัดเข้ามาจังหวะนี้ดัตพงศ์ฝากกลับมานี่ใส่ถ้วยแล้วก็รีบ
เลือก
แบบนี้เขาว่า
กระเด เพชรแท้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 โอ้ยมันสุด
เอาละมาเปิดก่อนได้ปูดเลย
เอาเว้ยบุรีรัมย์เปิดก่อนได้ปูดแล้วจ้า
เอาแล้วก็มาไปกันต่อแล้วกันไปยัดเข้ามาจังหวะนี้
แล้วก็
ยังอยู่ เป็นด้านนี้นะครับทีอารอนซุยนี่นะครับแก๊งซุยแก๊งซุย
ซุยเยอะไปหน่อย นี่บอสก็บอสซุยเว้ย
ยกข้า
แล้วก็เลือก
ยังอยู่ เอาแล้วก็แม่โดนตัดกันไม่ได้ครับหัวโต้เป็นด้านจอมคาถามงเช็ดขึ้นมาอีกหนึ่งทีมาที่หัวเขียวอย่างด้านขันต่อหน้ารวยขันแล้วก็ขันต่อหน้ารวยปากกับไม้หนึ่งทีไปต่อหนึ่งครั้งแล้ว
พับเฮ้ย
เฮ้ย
เลือก แล้วเป็นใครไปไม่ได้บางเต็มนอกจากคาตาน่าลุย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 แป๊ะ เอาละไปกันต่อจังหวะนี้ของขอนแก่นได้ไม่ได้ใส่ขวาเลือกยังเลย
ต้องบอกว่าดีแล้วครับช่วงในท้ายเกม
พร้อมแล้ว
ในเวลายกข้ามไปในวันนี้
เลือก
เฮ้ย ขอนแก่น
Here we go
Here we go
Go
Here we go
Go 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 Go
โอ้โห
เฮ้ยเต็ม
คดี
พลิก
แท้แท้แท้
แท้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  เอาไว้สารลักษณ์ลูกนี้ฮะจับดึงคึงช้าก่อนนะครับสารลักษณ์ฮะแม่พยายามจะคล้องเข้าข้างถนัดแล้วสารลักษณ์ยังไงเนี่ยก็เรียบ เอ้ย
เรียบ
เรียบ
เรียบเรียบ
เรียบเรียบ
ฮิวบิลิก้า
Here we go
ฮิวบิลิก้า
go
ฮิวบิลิก้า
go
ก้า
go
ก้า
go
ก้า
go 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 go
ก้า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 
โอ้แล้วก็เป็นยินซุยฮะขึ้นนำไปที่1-0
แล้วยัดเข้าการบอลใช่ป่ะแล้วก็นพพลมาที่บอวลบอวลมาที่จักกิจจับแล้วก็ดึงขึงยังใช้เหลี่ยมหนาบังไว้ได้คัดแบ็คไทยไกลๆออกสั้นๆแล้วก็
เลือก
ยังอยู่
โอ้โหนี่พยายามจะ1-2เข้ามาจังหวะลูกนี้มาได้ไงได้แล้วก็ใส่ขวา go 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 ยิงแล้วก็ยิง
ซุย
ยิงแล้วก็ยิง
ซุย
ขยับหนีห่างเป็น2-0จ้า บักเอ๋ยบวรมาตีนี่จักเลยจักกิดเอาไว้จักกิดนะแทงช่องมาแล้วลีมาเดิน
ยังอยู่ยังเข้ามาที่หนึ่งทีจังหวะนี้ว่ายังไงโอ้โหยังได้อยู่ทางด้านนี่นะครับโอ้โหบอเอ๋ยบอวอนย้อนกลับมาตั้งกันใหม่นบเอ๋ยนบพลนบแล้วก็นบพลฝากเข้ามาหนึ่งทีไปต่อหนึ่งครั้งเรียบยังอยู่โลดูซิมาจับเด้อดึงขึงบิดออกมาโอ้โหหลอกบอลโคตรเก่งหลอกเมียขนาดไหนแล้วก็แม่ยัดเข้ามาอีก go
go go go go
Here we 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 go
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 go ยกข้ามมาจังหวะนี้โอ้โหนี่จังหวะนี้ยินซุยนะต้องบอกว่าโอ้โห
7
ลูก
เฮ้ย
เฮ้ย
เอา
8 ลูก
โอ้ขึ้นไปเลยรอ
เอาไปเลยที่หนึ่งโอ้โหต้องบอกว่า
หันมาแป๊บเดียวเองโอ้ย เอาดิ บังเซม โอ้ถึงกับนั่งเซงพิงเสานี่แล้วกอดเสาเถียงเลย
น้ำตาตกลง
จก
ตักผมไม่พอ จบเลย
โอ้แล้วภาพมานั่งพิงเสาเหมือนกอดเสาเถียงเลยดูนี่นะบังเซมโอ้โห
พาจี้ขึ้นมาด้านกลับขวาจับแล้วก็ดึงขึงหลอกแมงหลอกเก่งชิบหายเลยเฮ้ยเอาละเว้ยเอาละวายกข้ามมาหนึ่งทีแปะเข้ากลางมาแล้ว go
เลือก
go
เลือก
go
เลือก
go Here we go
Here we go
Here we go
go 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 go
เอาแล้วก็แม่ยกข้ามไม้หนึ่งทีจังหวะนี้ขอนแก่นจะลำเลียงบอลขึ้นมาแดนเอ๋ยแดนกลางฝากกลับมาไปกันต่อลอกกันใหม่ภาคถ้าไม่ทันเลยแม่งแทงวัดแยมไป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  go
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 ธนุกิ
นายมาช้าไปธนุกิจ๋า โอ้ไล่ติดตื้อมาแบบห่างๆแล้วก็แบบห่วงๆที่1-5ฮะ